กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะรวบรวม10รอยสักนะครับของสายพุทธคุณนะครับนะ มาพูดให้ฟังนะครับหรือว่ามาเล่าให้ฟังว่านะครับสายพุทธคุณเนี่ยที่เขาสักกันนะครับนะเป็นที่นิยมของสำนักต่างๆเนี่ยที่เขาสักให้ลูกศิษย์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ลองสำรวจร่างกายตัวเองดูนะครับว่ามีรอยสักเหล่านี้หรือไม่นะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือยันเก้ายอดนะครับนะสำหรับยันเก้ายอดนะครับนะเป็นยันที่นิยมนะครับนะบางสำนักเนี่ยถือว่าเป็นนะครับยันครูเลยนะครับนะเวลาเราไปปุ๊บเนี่ย การที่เราจะสักนะครับรูปต่อไปหรือว่าสักรูปแรกลงไปใน นะครับเนื้อตัวเราเนี่ยนะครับบางสำนักเขากำหนดเลยว่าต้องสักยันเก้ายอดก่อนนะครับแล้วค่อยไปสักยันต่อไปนะครับถือว่าเป็นยันครูนะครับนะสำหรับยันเก้ายอดนะครับพุทธคุณนะครับก็อยู่ยงคงกระพันนะครับฟันแทงไม่เข้านะครับนะผู้ที่สักยันเก้ายอดเนี่ยนะครับ ต้องประพฤติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมนะครับหมั่นทำบุญอยู่เสมอนะครับ อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือนะครับยันจิ้งจก ยันจิ้งจกเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับนะมี2หาง1หางนะครับจิ้งจกคู่ก็มีนะครับนะ สำหรับพุทธคุณของยันจิ้งจกนะครับนั่นก็คือเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับหรือว่าเรียกทรัพย์นะครับส่วนมากจะเน้นไปทางนะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับไปทางไหนมีแต่คนรักคนหลงนะนี่ก็คือยันจิ้งจกนะครับนะ อย่างที่3นะครับนั่นก็คือนะครับ ยันอสิสตินะครับหรือว่ายันคู่ชีวิตนะ ยันนี้นะครับนะเป็นยันนะครับที่ใช้ห้ามอาวุธต่างๆใช้ห้ามศาสตราวุธใช้ห้ามนะครับคุณไสยต่างๆที่จะเข้าตัวเรานะครับนะสรรพคุณก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับยันคู่ชีวิตหรือว่ายันอสิสตินั่นเองนะครับ อย่างที่4นะครับนั่นก็คือยัน8ทิศนะครับ สำหรับยัน8ทิศนะครับหรือว่ายัน อิติปิโสนะครับนะสรรพคุณเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ายันครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับนะยัน8ทิศเนี่ยป้องกันอันตรายเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะสักยัน8ทิศเวลาเข้าป่านะครับนะป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีนะครับสำหรับยัน8ทิศนะครับนะ อย่างที่5นะครับนั่นก็คือยันโภคทรัพย์ ชื่อเกี่ยวกับโภคทรัพย์นะครับนะสรรพคุณนะครับ ก็คือเรื่องโภคทรัพย์เลยนะครับนะค้าขายนะครับสำหรับคนที่ค้าขายนะครับเจรจาธุรกิจนะครับนะเมตตามหานิยมเงินทองไหลมาเทมานะครับนี่ก็คือยันโภคทรัพย์นะครับ อย่างที่6นะก็คือนะครับยันโสรสมงคลนะครับนะ ยันโสรสมงคลนะครับนะเป็นยันที่เขาสักไว้แก้อาถรรพ์ต่างๆนะครับภยันตรายนะครับเสริมดวง นะครับเสริมโชคลาภนะครับสำหรับยันโสรสมงคลนะครับนะ อย่างที่7นะครับนั่นก็คือ เสือเหลียวหลัง สำหรับเสือเหลียวหลังเนี่ยนะครับสำหรับคนบันเทิงหรือว่าคนที่นะครับนะทำงานเกี่ยวกับนะครับการพบปะผู้คนนะครับการเจรจาค้าขายนะครับหรือว่าชีวิตคู่นะครับนะคนที่อาภัพรักหรือว่าคนที่ไม่มีคู่เนี่ยเขาก็จะไปสักกันนะครับสำหรับยันเสือเหลียวหลังนะครับนะ อย่างที่8นะครับนั่นก็คือยันนะ ยันนะเนี่ยเป็นเรื่องของนะครับการเสริมเมตตานะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับทำกิจกรรมต่างๆเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ ช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องนะครับเกี่ยวกับโชคลาภโดยตรงเลยนะครับนะสำหรับยันนะนะครับนะ อย่างที่9นะครับนั่นก็คือยันฉัตรเพชรนะยันฉัตรเพชรนะครับนะสรรพคุณก็ โดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับนะแก้ดวงนะแก้ดวงด้วยนะครับใครดวงตกนะครับใครดวงตกชีวิตกำลังย่ำแย่นะครับนะก็ไปสักยันฉัตรเพชรนะครับจะช่วย เสริมชะตานะครับหนุนดวงนะครับคนค้าขายนะครับนะ จะมีลูกน้องบริวารเนี่ยนะครับเข้ามาลุมล้อมเข้ามาช่วยเหลือนะครับนะเกี่ยวกับยันฉัตรเพชรนี่เองนะครับนะ อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมนำมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือนะครับยัน5แถวนะยัน5แถวนะครับนะ เป็นยันที่อาจารย์ท่านหนึ่งคิดค้นมานะครับนะคิดค้นขึ้นมาออกแบบขึ้นมานะครับยัน5แถวหรือว่าหัวใจพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับนะ ยัน5แถวเนี่ยก็เสริมด้านโชคลาภดวงชะตานะครับค้าขายร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะครับนะสำหรับยันที่ผมพูดนะครับก็คือยันสายพุทธคุณนะครับนะที่ผมนำรวบรวมมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยหากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงครับผม